อะแอฟโรซามูไร
แอปโป้
แอฟโฟ
หัวแอปโป้ไง
ชื่อแอฟโฟซามูไร
หัวแอฟโร ต้องการรู้ชื่อไง
หัวแอปโป้ไง
มามามา
หัวแอฟโรแต่ต้องการชื่ออะไรไม่ใช่หัว
เสียงแล้วตึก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 
อะไรวะ ใครเปิดเพลงอะไรวะ
ไม่รู้
อ้าวโดนได้ไงวะเนี่ย
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอฟโฟอ่ะเอฟโฟซามูไรอ่ะเอฟโฟอ่ะเจอโซโล่ปะล่ะ
แอฟโรซามูไร จัมปุจัมปุ จัม
ใครทำโซโลกีกู
เอื้อ
ใครทำโซโลกีกู ดีละแวสแมน ดีถอยสแมนชื่อ
เพื่อ ไอ้เป็ดไอ้เป็ด ไอ้เป็ดเลยไอ้เป็ดเลย
ใครทำโซโลกีกู
ออกไป
โซโลกีกู
ออกไป
ไอ้เหี้ย
เอาไล่ก่อน
โซโลกีกู
ที่คนสไตร์
โซโล
พูดชื่อทำไม
ดีถอยสแมนเหยื่อ
เคาน์เตอร์สไตร์ เฮ้ย
<laughs> ตายเลย
มาจากไหนวะมาจากไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวปิดเพลงยังไงวะ
ใครทำโซโลกีกู ดีถอยสแมนชื่อดีละแวนสแมนชื่อเตะสแมนชื่อ
อืม
เตะไม่โดนไอ้เหี้ยเลยเตะโคตรยากเลยแบบ โดดหนีสแมนชื่อ
โดดหนีสแมท โดดหนีมีด้วยวะ
อย่าเดี๋ยวก่อน ดีละแวนสแมน ดีถอยสแมน อย่า
หนึ่งสอง เฮ้ยผิดทาง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงหลอดจะเต็มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอหลอดขอหลอดเต็มแล้วเดี๋ยวขอลองท่าเลย
เฮ้ย มันวาร์ปข้างหลังได้ด้วย
ไอ้ยี่กดผิดกดผิดท่ากดผิดท่า
มันเป็นมันจะเป็นร่างนั้นละร่างร่างที่มัน
ไอ้ยี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเดคูอะ
นั่งหัวพา
เออ
ดีถอยสแมนชื่อ ดีละแวนสแมนชื่อ
ตาย
กูว่าจะตาย
เตะสแมนชื่อ
เออ เฮีย มันไหลกูด้วยวะ
จะจะตาย
ฆ่ามันมึงอย่ามันรอดมันจะหิวเลือด
กูรอดละกูรอดละ
ดีละแวนสแมนชื่อ ดีถอยสแมนชื่อ เตะสแมนชื่อ
ไม่ต้องรอดมึงก็ไม่ต้องรอด
ไอ้ยังเป็นเขียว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 สแมนยังสมุนไพรจับจองเลย ดีละแวนสแมนชื่อ
จับจอง
แขนมันแดงแล้ว
แขนกูแดงอย่ายุ่งกู
เดี๋ยวไม่ได้โดดหนี
อย่า
นี่ไง
แบกล่างมัสออมไม่ได้ทัน
ถอย
มันต้องออกพี่มันดิ
ถอยตัด
อย่า
อย่ายุ่งกับมันอย่ายุ่งกับมัน
อย่า
โอเคต่อจากนั้นแหละแบบเอาเลย
เอาหมดแล้วไอ้เหี้ยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์กูกูเปิดกดหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์มา
มึงทำอะไรกูเคลือบฮาคีแล้ว
เชื่อมากี้ไอ้นักโดดจะแมสเจอ
กูเคลือบฮาคีแล้วมามาไอ้พวกเวน
โอเคกูได้รู้แล้วว่าท่าเป็นยังไงเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนตัว
เชียนี่ไอ้เชียนี่ เชียนี่
ขอเอาด้วยสิขอเอาด้วยสิ
ดับไฟเหรอดับไฟจะฮาคีเปล่า
รีเวน
อู้อู้ขอโทษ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 
แดช
อย่า อย่าเราเพื่อนกันเราใช้ดาบเหมือนกัน
ไง
หล่อเล่น
มีร้อยสแมนเจอ
เฮียไอ้เฮียหลอยกู
มีร้อย
รีเวน
เป็นคนอย่างนี้ฮะทำไมเป็นคนอย่างนี้
โอ้ยเบียร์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 โดนดีสแมน
อย่ามา โดน
ดี
สวัสดี
รีเวน
สแมนสแมนเชื่อดีถอยสแมนเชื่อ เตะแม่ง
ป่า
สวัสดี
กันทรัมเรดกันทอมเรด รีเวน
มันมาแล้ว
กูมาแล้ว
หนีดิหนี
ดีถอยสแมนยื้อไปโดน นี่เราแมนสแมน
อายไปไอ้เหี้ยเอากูแตกเอง
เฮ้ยล้างแต้ม
ไอเบียไอ้รัก
หนีหนีแล้วรักษาแต้ม
หนีกูไปไหน
รักษาแต้มรักษาแต้ม
จบแล้ว เฮียวิชนะโอ้ ได้ดิ ผมว่าเฮ้ยกูเจอเดกุ
ดีเราแมนสแมนยื้อ ดีถอยสแมนยื้อ กูเตะแม่ง
มาสมัยใกล้ๆกูมาเฮ้ยลุมลุมมึงลุมมาเฮ้ยเฮ้ยมึงลุม
อย่าเสือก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 
ยุ่งวัว ยุ่งวัวแขนกูแดงกูใช้อะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ย ดีถอยสแมนยื้อ
ไอ้เหี้ย
ข้าวหมาลบกัด
กระเด็นเลย
หมาลบกัดหมาลบกัด
อย่า อย่า ไม่โดน
รอบกัดรอบกัดรอบกัด
เอือ
ดีสแมนสแมนยื้อ
แห้งเลยกู
รอบกัด
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันรอบกัดไอ้มัน เดี๋ยว
หมาลบกัดหมาลบกัด
มึงลงมัน
คุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วทุกคน
ลงมัน ลงมัน
คุณหมอมาแล้ว
ไอ้สัตว์ลุมมันไอ้เหี้ย
รอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วยาแล้ว
มาหาหมอหน่อย
ดมมัน ดมมันไม่ใช่กูไปไกลกู ไปไกลกู
อืมยิงปืนอัดหน้าแม่งเลย
ช่วยกูด้วยเบียร์เบียร์ช่วยกูด้วยเบียร์สาขาสัญญาเออไอ้สัตว์
หมาหรอ
โอ้ยจะจะเตะหมอสิหมอทำอะไรผิด
อ๋อ
ดีถอยตะเบ
ไอ้ไอ้นี่มาเสือกแล้ว
ไอ้ต้านไอ้ต้าน
ดีละแวตะเบ เตะหมอ
ท่า
โอ้โหเตะหมอเป็นเล่นเลย
เตะหมอ ตัวแตกเลยสัตว์
ไอ้ต้านไอ้ต้านท่าสอง
เตะหมอว่าเล่น
เตะ
ท่าสองต้านต้านท่าสองมึงใช้ระยะประชิดท่าแรกผมใช้ไกลได้
นั่นเหรอ
เออใช่
เราต้องดีถอยกับแม่ใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
หนีไปไหน
อ้าวกูบอกมาเฉยเลย
หมอหมอหมอ ดีถอยกับแม่จื้อดีละแม่กับแม่จื้อ มันผ่าตัดกูแล้ว
ยิงปืนไม่โดน
วิชา
ช่วยกูด้วยเบียร์เบียร์ช่วยกูด้วย
เฮ้ยไม่เกี่ยวลุมดิเฮ้ยเกี่ยว
หมอไม่
อย่าหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ดีละแวสแมัทเอาไม่ใช่
เลยจริง จะลุมหมอเนี่ย ไปละไปละ
เอาหัวเอาหัวไอ้สัตว์เอาหัวไอ้เหี้ย
ยิงแม่งเลยหนึ่งล้านไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาหัวไอ้เหี้ยหมอ ไอ้เหี้ยหมอกูบัก เอาไอ้เหี้ยดำเอา
ไอ้เหี้ยดำ
เอาไอ้เหี้ยดำ
ไปแล้ว บอผมมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยดำ
เงื้อโอ้โหล่อมาหาหมออีก เออ
เอา เบี้ย
ได้
ให้ปล่อยไปใช้ตีไป
หลบไว้ละหลบไว้ละ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ดีละแวดีถอยโอ้ยเฮ้ย
ไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยไม่โดน
หมอมาแล้วคนไข้
หมอผ่าตัดคนใกล้แล้ว หมอผิดคนแล้วหมอ
ดีถอยสแมนชื่อ
หมอชักดาบแล้วน้อง
ดีละแวสแมนชื่อ หมอชักดาวยังบอกไม่จ่ายตังค์ไอ้สัตว์
เฮ้ยอ้าวแฟนทอมเด็ก
โอ้โห ฟักหัวใจไม่โดน
หมอหมอต้องไปก่อน รีเวนส์
หมอ เอื้อหมอโดนต่อย
โดนต่อยไปกันเลย
เฮ้ย กูจะเป็นอาจารย์แทนแล้วไม่เป็นหมอแล้ว
มึงรักษาแต้ม
เอาไว้ไอ้สัตว์
รอดละคุณรักษาแต้ม
คิดว่าเนียนนะ
อาจารย์ขึ้นมาได้เหรออาจารย์ขึ้นมาได้เหรออาจารย์
ใจขึ้นไม่ได้ จานขอดำดินหน่อย
ยางยืด บาซูก้า
บาซูกา
เซคันโด เซคันโด
มันสไตร์ มันสไตร์
คุณนายติดเต็มแล้วมึงอื้ออื้อ
บาซูก้า
บังแม่ง
สวัสดีเพื่อน
บังเหี้ยอะไรตอนบังกู
ขอแต่หน่อย
อาจารย์พุ่งไปโดนอาจารย์พุ่งไปโดน
เซคันโด
ไอ้เหี้ย โอ้เตะเตะ
เออ เฮ้ยไอ้ปั้นมันได้สองคิวแล้วแต่
บาซูก้า
อสูรที่นางไหม
เซกันโด
เพื่อเคาน์เตอร์สไตร์ อาจารย์ทำ อาจารย์ผมไม่ดำดินแล้วอาจารย์ผมไม่ดำดินแล้วอาจารย์ผมไม่ดินผมไม่ดำดินแล้วอาจารย์ผมล่องหนได้อาจารย์
อืมบังแม่งเลยโอ้ย
บนสไตร์บนสไตร์
โอ้โห อืม ขอชาร์จแป๊บ
เฮ้ยมันบังกู
ลงไปดำดินอืม
อาจารย์มีคนมา
นูเกียร์สแมน นูเกียร์ยางยืด
อยู่อย่างยืด
ไอ้สัตว์มันหนีไอ้เหี้ยมันหนี หนีไอ้สัตว์
กูจะเอาอาจารย์กูจะเอาอาจารย์
ไอ้เหี้ยมันตาย ไอ้เหี้ยตกเรือไอ้สัตว์ตกเรือ
เอาใครตกเรือ ใครตกเรือวะ
ไอ้เหี้ยตกเรือ
รักษารักษา
ยังไงฮะยังไงฮะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
นี่ไม่บอก
ตกเรือไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
รักษาแต้มอยู่รักษาแต้มอยู่
เดี๋ยวมันที่หนึ่งเฮ้ย
ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยตกเรือ
รักษาแต้มอยู่
มันไปไหนแล้ววะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูพอจะรู้ได้อยู่ไหน
กูตกเรือกูตกเรือไอ้เหี้ย
กูหนีละกูหนีละ อาจารย์ยาว ใครสิเก็บแต้มบ้างอาจารย์
ลงมาคุยกับอาจารย์เร็วๆ
อาจารย์อย่า
อาจารย์ขอดำดินหน่อยอืมมุดดิน
อาจารย์ อาจารย์ไม่มีสิทธิ์
อย่าทำจาน อย่าทำจาน ให้แกซ่อนแอบ
อย่า
อื
อย่ายุ่งกับกู
ม
อย่ายุ่ง
ขาต้ง
สองสอง
เพื่อ
สองสอง
อย่าอย่าทำจาน
การรักษาแต้มเหรอ
<laughs> จานรักษาแทบใช่ บังแม่ง
ไปจะหาผมไม่เจอหรอก
เฮ้ย ไอ้มืด
เฮ้ย โดนแล้ววะติดแล้ววะ
ขาต้ง
ขาคู่ขาคู่
อือ
เฮ้ยมึงมึงมึงช่วยกูหน่อย
ขาต้งอือ
มึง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 
อะไร
ช่วยช่วยกูหน่อยมาตรงมาตรงขอบขอบเรือกูจะดึงมึงขึ้นไป
ช่วยมัน
ผมขอสิบ ผมเป็นสิบ
ไอ้
ผมเป็นสิบ
กูไม่ยอมตกกูมันขึ้น
อย่าอย่าอย่า
แล้วก็แรนรีเวทรีเวท ผู้จับ
ปาจานเปิดได้ลงแหวนแล้วจานจานเปิดได้ลงแหวนแล้ว
หนีดิหนีดิ จานขอโทษจาน จานขอโทษ
ไปไหน ไม่ให้จานตีเลยดิ
หนีดิรออะไรล่ะ
อืม อาจารย์ตีตูด
เฮ้ยมันหนีอย่างเร็วเลย
ไม่ผม ไม่ยุ่งกับเนตรวงแหวนครับ
หนีอย่างเร็วเลย
ชุบชุบรักษาแต้ม
ตายไปซะ
รักษาแต้ม what the fuck
กูรอดไม่ถึงหรอกอาจารย์เขียนอาจารย์ไม่ถึงผมเขียนอาจารย์ไม่ถึงผม เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว อย่า
ตายไปได้ไอเวน เฮ้ย
เฮ้ยมันจองเตอร์ไม่ได้
เนซุโก้ ไหนเบียร์
ไหนละ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ไอ้สัสออกไม่ได้
เนซุโก้
ของบนเป่าตั้งหน่อยของบนเป่าตั้งหน่อยของบนเป่าตั้งหน่อย
ไม่ให้ตังค์ ไม่มีตังค์ทันจิโร่จน
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ช่วยอะไรเลย
มันชื่อพัดอะไรฮะอิคาซุมะ อ้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเบชิตู้มาโอ้โห
คาคาโล คาคาโล
<laughs> เหี้ย
คาคาโล
ไอ้ปอปอ
โอ้ยโกงโกง
คาคารอน
ว่ามีจับมี
คาคารอน
หมารอบกัดเทคนิคหมารอบกัดเทคนิคหมารอบกัด โอ้โหเวท
ทำอะไรวะเนี่ย
เป่าตั้ง ตั้งเป่าตั้ง
กูไม่ให้ตังค์ไม่มีตังค์
โอ้ยโอ้ยคาคารอน
โอ้โหไม่โคตรโกงเลย
คาคารอน คาคารอน
ไม่โคตรโกงเลยเฮีย
แหวนไอ้เจ้าวงแหวน
คาคารอน ไปไหนเหี้ยมันหนีกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดวงดวงกูทำจากอะไรเนี่ยไม่หิวเลย
ไปไหนไปไหนไล่ลำอื้อลำลำ
อ่า
โดน
ลำดาบ
พุ่งชนใส่
อ้ว
ได้บัฟได้บัฟคิได้บัฟคิแต่ได้ไม่ได้เลือด
เอ้าทำอะไรวะเนี่ย
เอาตั้งเอาตั้งหน่อย
ขโมยตังค์เงี้ย steal steal เหรอ steal มึง steal กูเหรอใครอนุญาตใครอนุญาตโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คา
ไอ้เหี้ย
คารอน
โอ้ยโอ้ย
คาคารอน
เอ้ยติด ตบเวง
ว่ามันนะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยจะติด
อยู่นั่นไงใช่ไหมอยู่นั่นใช่ไหม
เดี๋ยว
อยู่นั่น
เดี๋ยว
อยู่ไปไปทุก
เอื้อ
อ้าว
ธนูไว้ธนู
เนซุโกะเอาเนซุโกะไปไหน
คาคารอน
ไอ้พวกโจรชั่วขโมยเนซุโกะ
หายแล้วหายแล้ว ลูกกู มีกระบังที่ปล่อยไป
มึง steal เนซุโกะไปใช่ไหม
คาคารอน
เอ้ย
โอ้
มึง steal เนซุโกะกูไปไหน
สติวสติวหายแล้ว
เนซุโกะกู เอาเนซุโกะไปไหน
ดัก ดัก
ชิบหายแล้ว
คาคารอน
โอ้ยคิดอะไรอีกแล้ว
คาคารอน คาคารอน
มันลุมกู
คาคารอน คาคารอน
เออลุมกู
คาคารอน
ไอ้ตั้นไป ตั้นหนีกูหนีแล้ว ไอ้ตั้นหาย
ไอ้ตาอยู่นี่ตาอยู่หลังไอ้ตาอยู่หลัง
คาคารอน คาคารอน
เนซุโกะ
คาคารอนใครใครแดกคาคารอนกูไป
ไหนวะ
คารอทที่อะไร
ตั้ม
ใครแดกคาคารอน
ติว
steal ใคร steal ศพเหรอ
ติว
steal ศพเหรอฮะมึงอะฮะฮะเอาเนซุโกะไปไหน
ไอ้กู ไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย
ขาขวา
ใครแดกคาคารอนกูใครแดกคาคารอนกูเอาไป
อะไรมึงไอ้คาคารอต
คาคารอน
อือ
คาคารอน
คาคารอตเหรอ
โอ้
ดักเน็ตดักเน็ตช่วยด้วย
โอ้โอ้โอ้
อะไร
มาเป็นวงเลยป่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยมันเต้นเหี้ยอะไรตรงนี้
วงเลย ไหนลูกไปไหนลูก
บ้านบึ้มบ้านบึ้ม
ไป
บ้านบึ้ม เออ
บ้านบ้าน
บ้านบึ้มเลยเหี้ย
เลือดแรงเลย เฮ้ย
ไปไหน
เอ้ยลุมมันคาคารอน
โอ้
อุ้ยแย่ลุมมันนี่แปลงร่างอย่า
ไอ้เหี้ยหนีหนีบ้างมันแปลงร่างไม่โกงไอ้เหี้ย
อย่า
ขอโทษขอโทษ
แปลงร่างไม่โกงโคตรโกงเลย
เฮ้ยยังไม่โดน
แปลงร่าง
แต่จะยุ่งกับมัน
กูดี
คาคารอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่น
แปลงบ้าง
คาคารอน
คารถอะเนซึโกะ
คาคารอน
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่ง
โอ้
โอ้
เออเนซึโกะลาก่อน
เอาไปแดง
ไงวะตายคู่เหรอ
ระเบิดตัวไอ้เหี้ย
เออตายคู่เลย
ทางคนทางคนโดนเลยไอ้เหี้ยระเบิดตัว
ขอเลียหน่อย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  ไอ้สัตว์ไม่โดนสัตว์ไม่โดน ขอโทษ
โอ้หลบหลบหลบหือ
โอ้
ขา
ขอขอตังค์หน่อย
ขาคันร้อน
ขอเป๋าตังค์หน่อยปั้นขอเป๋าตังค์ขอเป๋าตังค์ขอเป๋าตังค์หน่อย
ขโมยไปขโมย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 เนซึโกะไปไหนฮะฮะไอ้โจร
มึงจิ้มกูไอ้สัตว์ มึงจิ้มกู
โอ้ไม่หิวเลยเหี้ยไม่หิว
ได้คีย์ได้คอนเลยนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เจอ Darknet Darknet
ทุบหัวแม่ง
โอ้
ไอ้คารอตไป
อายุ
พิต้าไปก็
นี่ขาคัน
ขึ้นมา
ตามหาคารอตเลย
ร้อน
โอ้ยล็อกล็อกมันล็อกกูโอ้ย เออ
กูล็อกมึงอ่ะ
บอติดติด
มึงฆ่ามัน มึงฆ่ามัน
เฮ้ยเนซึโกะไม่ยังไม่เจอเนซึโกะเลยไอ้โจร
Heart's a stereo. It beats for you, so